สวยปังหน้าเปลี่ยนรีวิวศัลยกรรมเสริมจมูกพร้อมทำตาสองชั้น หลังทำ ยี่สิบ วัน น้องปรึกษากับคุณหมออยากได้ชั้นตาโตๆสายฝอนะคะ คุณหมอทำเป็นเทคนิคกรีดยาว เปิดหูตาแผลในพร้อมเย็บยกหางหงส์นะคะ ชั้นตาจะอยู่ที่ แปด มิลนะคะ ส่วนจมูกน้องจะเป็นงานแก้นะคะ เคยเสริมมาก่อนนะคะ ซิลิโคนที่ใช้ก็จะเป็นพรีเมียมนิ่มพิเศษนะคะ นี่นะคะก่อนทำคุณหมอก็จะให้ดูก่อนนะคะ ว่าหลังทำออกมาแล้วจะได้ประมาณไหนนะคะ คุณหมอก็จะมีการวาดและออกแบบขนาดชั้นตาไว้ก่อนการผ่าตัดทุกครั้งนะคะ และมีการวัดขนาดชั้นตาทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าหลังทำจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังทำเสร็จทันทีนะคะ สวยน่าเปลี่ยนมากๆเลยนะคะ ชั้นตาหลังทำเสร็จอาจจะบวมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังตัดใหม่นะคะกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นครบหลังทำ ยี่สิบ วันนะคะ สวยเปลี่ยนมากๆเลยนะคะ สายฝอมากๆนะคะ ค่ะ หากใครสนใจก็ทักสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นได้ที่ข้อความได้เลยค่ะ